สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผมเติร์ดนะครับ จากเพจอยากไปก็ไปครับผม ก็วันนี้ผมมีคำถามมาถามทุกคนหน่อยว่าเคยมีประสบการณ์บนรถที่ไม่ดีกันบ้างไหม ในยุคสมัยนี้ทั้งเชื้อโรคเชื้อราผมอะติดค้างทุกคนไว้สำหรับเรื่องเล่าของผมผมมีรถเดี๋ยวผมอาสาไปส่งเขาเองประสบการณ์แย่ๆของผมบนรถมันรั่วทุกคนบร บรมันทำให้เกิดแบบปัญหาทางด้านความสัมพันธ์ได้เลยอะทุกคน จังหวะนั้นคือแบบ ผมมีประสบการณ์บนรถเยอะมากเลยนะที่แบบแย่ <laughs> ในยุคสมัยนี้รู้สึกว่าทั้งเชื้อโรคเชื้อราทั้งกลิ่นทั้งมลภาวะต่างๆอะที่มัน อาจที่จะเข้ามาอยู่ในรถของเราได้อะมันน่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆอะทุกคนจนไปเจอตัวนี้มาทุกคน วันนี้จะมารีวิว ซึ่งผมอะไม่มีความรู้ อะไรเลยเกี่ยวกับสิ่งนี้นะ คิดว่าจะมารีวิวไปพร้อมๆกัน อยากเป็นตัวแทนของทุกคนว่าแบบไม่มีความรู้กับสิ่งนี้เลย แล้วมันคืออะไร แล้วมันใช้ยังไง แล้วมันมีประสิทธิภาพยังไง ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นได้แบบไหน ก็ <laughs> ทุกครั้งนะที่เห็นโลโก้นี้ทุกคน ผมจะนึกถึง Plasma Cluster มีเฉพาะใน Sharp เคยได้ยินปะ ผมมาได้ยินใน ad อะทุกครั้งที่ มีผลิตภัณฑ์ของ Sharp อะเขาโฆษณามาเนาะ สิ่งแรกที่ได้ยินแล้วรู้สึกคืออะไรอะทุกคนอะ หนึ่ง Plasma Cluster คืออะไร งง แต่ว่าวันนี้จะบอกทุกคนให้รู้ไปพร้อมกันว่าอี Plasma Cluster มันคืออะไร แล้วมันมีส่วนช่วยในชีวิตเรายังไง และทำให้เทคโนโลยีมันก้าวล้ำมากกว่าเดิมยังไงเนาะ แต่ว่า รู้ไหมก่อนว่าอันนี้คืออะไรสามสีนี้คืออะไรก่อน มันคือเครื่องฟอกอากาศบนรถยนต์ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันให้ดูก่อนแล้วกันว่าในกล่องกล่องหนึ่ง ตัวเครื่องฟอกอากาศรุ่น IG-NX2B เนี่ยมันแกะกล่องออกมา unbox ออกมาแล้วมันมีอะไรมาให้เราบ้างเนาะ เฮ้ย กระปิกลิกกระปุกลุกมาก คน เล็กนิดเดียวเอง ในนี้มีแค่คู่มือเลยนะ ในกล่อง แล้วก็ด้านในมีแค่อุปกรณ์ 2 ชิ้นเลยง่าย ๆเลยก็คือตัวเครื่องฟอกอากาศนะครับ กับที่เสียบบนรถ มาพูดถึงดีไซน์ดีกว่านะครับ ผมว่าดีไซน์อ่ะสวยมากนะ หมายถึงว่ามินิมอลมากๆ แล้วก็พกพาง่ายอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะเล็กขนาดนี้นะ เอาจริงๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะใช้งานง่ายนะ ดูดิ มีแค่ปุ่มเปิดปิดนะครับทุกคน เรามาดูกันดีกว่าทุกคนว่า ความหมายของ Plasma Cluster มีเฉพาะใน Sharp เนี่ยทำไมมันถึงมีเฉพาะใน Sharp แล้วไอ้ Plasma Cluster มันคืออะไร แล้วมันมีส่วนช่วยอะไรเนาะ ขออนุญาต search ไปด้วยนะครับ นี่ไง เขาบอกว่าเทคโนโลยี Plasma Cluster เป็นเอกสิทธิ์ของทางฝั่ง Sharp เท่านั้นนะครับ ผ่านการรับรองจากหลายสถาบันทั่วโลกว่าเป็นเทคโนโลยีที่สามารถช่วยยับยั้งสารก่อภูมิแพ้ แบคทีเรีย เชื้อรา ไวรัส สารก่อภูมิแพ้จากไรฝุ่น กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและช่วยทำให้อากาศสะอาดและบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น
เทคโนโลยีพลาสมาคลัสเตอร์อันนี้ข้อ2นะ รับรองประสิทธิภาพจากมากกว่า 30 สถาบันชั้นนำทั่วโลกเลย ของ Sharp ที่มีเทคโนโลยีพลาสมาคลัสเตอร์มียอดขายมากกว่า 90 ล้านเครื่องทั่วโลก
ง่ายๆสรุปแล้วก็คือเครื่องน้องเขาเนี่ยช่วย ยับยั้งทุกอย่างที่กล่าวมาพร้อมทั้งกับช่วยลดกลิ่นนะครับ แต่ว่าผมดูข้างกล่องนะเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่า quick remove bad smell ด้วย แต่เรื่องกลิ่นเดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังเนาะบนรถ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าน้องเขาติดตั้งยากมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เปิดใช้งานยังไงนะครับ
I just wanna make you mine, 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 yeah. What you gonna do about it? Or let's pretend we stay just friends. Would you find some other guy when the night ends?
ทุกคนครัช มาเริ่มดูกันดีกว่าว่ามันติดตั้งยากมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่คิดว่าไม่น่ายากเลยทุกคน เพราะว่ามันมีแค่นี้เลยอะอุปกรณ์อะ USB แล้วก็เสียบ เปิบแล้วก็ plug in เข้าไปได้เลย
และสำหรับรถใครนะทุกคนที่มีที่เสียบ USB อยู่แล้วอ่ะก็สามารถเอาน้องเขาอ่ะเสียบต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ครับ
แล้วก็วิธีการเปิดนะทุกคน ง่ายมากๆ มีปุ่มเดียว ก็กด เปิบ ก็จะมีไฟขึ้นนิดนึงเห็นไหม แล้วก็กดเพิ่มระดับได้เลย แม็กซ์สุดได้3อันนะครับ แค่นี้ ไม่รู้ได้ยินเสียงไหม เบามากเลยอะเบาแบบ หลังจากที่ติดตั้งกันเสร็จแล้วง่ายดายมากจริงๆไม่ต้องบอกวิธีการติดตั้งก็ได้เนาะก็เชิงเทคนิคนะเขาบอกว่าเครื่องฟอกอากาศของ Sharp รุ่นนี้นะเขาบอกว่ามาเป็นเทคโนโลยีPlasma Cluster Next ซึ่งสามารถปล่อยประจุได้ถึง 50,000 ไอออนต่อลูกบาศก์เซนติเมตรทุกคน อีกข้อหนึ่งที่เขาเคลมนะเขาบอกว่ากลิ่นที่เขาสามารถกำจัดได้อะมีทั้งหมด 5 ประเภทเลยนะทุกคน ประเภทแรกเลยก็คือกลิ่นของอาหาร กลิ่นอาบชื้นนะครับ กลิ่นบุหรี่ กลิ่นเชื้อราต่างๆเชื้อโรคเนาะแล้วก็ อันสุดท้ายเป็นกลิ่นสัตว์เลี้ยงเข้าที่ไล่มาเป็น5กลิ่นที่ ยังไงก็ต้องโดนสักข้อหนึ่งอะทุกคนมันเลยคิดว่าเป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันนะที่จะต้องทำให้บรรยากาศบนรถของเรามันดีแล้วก็ พร้อมที่จะเดินทางแล้วก็พร้อมที่จะเหมือนแบบ refresh ก่อนที่จะเปิดประตูออกไปแบบใช้ชีวิตกันนะเนาะ แต่ตอนนี้ผมอะติดค้างทุกคนไว้สำหรับเรื่องเล่าของผมเกี่ยวกับกลิ่นบนรถใช่ไหมประสบการณ์แย่ๆของผมบนรถเอาเบสิกก่อนเลยแล้วกันกลิ่นแรกนะเป็นกลิ่นบุหรี่ผมอะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ เขาแพ้กลิ่นบุหรี่มากๆแค่เรื่องกลิ่นบุหรี่อะถึงแม้ว่าเราไม่สูบแต่อีกคนนึงใกล้ชิดเราสูบอะมันทำให้เกิดแบบ ปัญหาทางด้านความสัมพันธ์ได้เลยอะทุกคน ผมก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าเนี่ยแกจะแนะนำให้เพื่อนใช้ถ้าเพื่อน ใช้อ่ะก็น่าจะลดปัญหาส่วนนี้ไปได้แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์แล้วก็การใช้ชีวิตน่าจะดีขึ้นเรื่องพีคของผมเลยคือ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อกิ๊ก กิ๊กเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเรียนของผมนะแล้วก็เรามีการ reunion กันด้วยความเขาบอกว่าเขาแบบเป็นคอแข็งเขาแบบทำเขากินอะไรก็ได้ดื่มอะไรก็ได้กำลังจะกลับบ้านกันเพื่อนก็แบบคุยไม่รู้เรื่องอ้วกจะอ้วกนู่นนี่ก็เลยบอกว่าผมมีรถเดี๋ยวผมอาสาเองก็ได้ว่าเดี๋ยวผมจะไปส่งเขาเองลานจอดรถขึ้นรถ ระหว่างทางอ้วกไป3รอบแล้วก็เรามีถุงให้เพื่อนไว้จนไปถึงบ้านจังหวะที่เปิดประตูหลังรถอะจังหวะนั้นคือเห็นแล้วอะคือเราเอาถุงออกใช่ไหมแล้วเหมือนจังหวะที่ยกถุงขึ้นอะถุงมันรั่วทุกคน
ถุงมันรั่วทุกคน
มันมีแบบ หยดลงมาเรื่อยๆอะตึกตึกตึก มันเยอะมากอะ จนมัน ไหลลงเบาะ กลิ่นที่มันอบอวนอยู่ในเนี้ย2 อาทิตย์มั้ง กลิ่นที่3ของผมอะ ใครไปแถวดอนเมืองแนะนำนะร้านชื่อหอมปลาแดกแล้วก็แบบอยากเอายำไปให้ญาติญาติได้กิน วางอยู่บนข้างเบาะจำได้เลยว่าวางอยู่ข้างเบาะอันนี้แล้วก็ขับขับขับแต่ด้วยจังหวะที่แบบมีเบรกมีเลี้ยวมีอะไรอย่างเงี้ย มีจังหวะหนึ่งมันเบรกแรงเอียดจังหวะนั้นคือแบบ คือมันรู้เลยเพราะว่ามันเบร เบร เบร นั่นแหละคือทั้งหมด นี่ยังไม่รวมกับกลิ่นอับรองเท้าที่เวลาแบบไปเข้ายิมเข้าฟิตเนสแล้วทิ้งรองเท้าไว้บนรถนะ ผมบอกเลยว่ากลิ่นต่างๆเหล่านี้คือมันติดอย่างนานเลยเอาเป็นว่านะกลิ่นทั้งหมดอะที่ผมพูดมาหรือแม้แต่ครั้งหนึ่งผมไปถ่ายงานอะเอาหมาขึ้นมาเช่าหมามาแล้วแบบไปถ่ายงานนะกลิ่นของน้องคือแบบ ติดทั้งหลังเบาะ เอาง่ายๆปัญหาทุกอันที่ผมเคยเจออะ บอกเลย Sharp Sharp และก็ Sharp มันจะช่วยได้จริงๆ แล้วเทคโนโลยีของเขาที่ทำไมถึงต้องซื้อรุ่นนี้นะ เขาอะ มีนวัตกรรมที่เรียกว่า Turbo Plus อีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือการ Quick Clean หมายถึงว่ามันสามารถทำความสะอาดกลิ่น หรือฟอกอากาศกลิ่นอะได้รวดเร็วมากขึ้นถึง 2 เท่า เมื่อเทียบกับสภาวะลมปกติ เราดีใจมากที่แบบมารู้จักน้องเขาแล้วก็จะทำให้แบบปัญหาทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นบนรถอะมันหมดไป ใครที่กำลังตามหาเครื่องฟอกอากาศเราดูอะไรบ้าง ผมนะสำหรับผมอะผมมองว่ามันต้องฟอกได้ดี ฟอกได้ครบ ฟอกได้ไว แล้วก็ใช้งานง่าย ถามว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกอันไหม อ่ะเรามาไล่กันดูทีละอันเนาะ อันแรกคือฟอกดีหนึ่งคือทำไมต้องเป็น Sharp ใช่ไหม Sharp อ่ะเขามีนวัตกรรมอย่างที่บอก Plasma Cluster มันก็เลยทำให้การปล่อยประจุของเขาอ่ะมันมีส่งผลต่อ สภาพแวดล้อมที่เราอยู่ มันก็เลยเป็นเรื่องของการฟอกดี ผมรู้สึกว่ามันฟอกดีอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขามีนวัตกรรมที่เจ้าอื่นไม่มีเลย 2. ฟอกครบ ถามว่าครบไหมถ้าสมมติมองในมุมของผมที่ใช้งานแบบคนทั่วไปอ่ะ ผมว่ามันครบมากนะ 3. ฟอกไว ถามว่าทำไมถึงเคลมว่าเขาฟอกไว เพราะเขามี Turbo Plus ทุกคนที่บอกว่าเป็น Quick Clean เนาะ เร็วขึ้น 2 เท่า ก็คือไวแล้วปะอย่างสุดท้ายสะดวกในการใช้งาน ผมมองว่ามันไม่มีอะไรสะดวกไปกว่า USB แล้วอะทุกคน มันพกพาไปได้ทุกที่ แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็สะดวกมากๆ แล้วก็ทำให้ทุกพื้นที่ของเราเป็นแบบพื้นที่ที่ เรารู้สึกปลอดภัย รู้สึกสะอาด แล้วก็รู้สึก fresh ขึ้นมาได้เลยนะครับทุกคน ก็ อันนี้เป็นความรู้สึกของผมที่รู้สึกว่าใน 4 part ที่ผมถ้าจะซื้อเครื่องฟอกอากาศอะผมจะดู 4 ข้อนี้แล้วตัว Sharp รุ่นเนี้ย IG-NX2B อ่ะเขาตอบโจทย์มากๆ ทั้งเรื่องขนาดดีไซน์ ฟังก์ชันสำหรับวันนี้นะก็ประมาณนี้แหละทุกคนผมไม่รู้ว่า รีวิวดีไม่ดีแค่ไหนแต่รู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆทุกคน อย่างน้อยก็รู้ว่าสโลแกนของเขา Plasma Cluster มีเฉพาะใน Sharp Plasma Cluster มันคืออะไร อย่างน้อยเราก็รู้แหละว่ามันคืออะไร แล้วมันดียังไงนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้ในเพจ Facebook นะครับ อยากไปก็ไปครับ แล้วก็ผมรวบรวมคลิปทุกคลิปของผมไว้ให้ใน WannaGo JustGo YouTube Channel ครับ ยังไงก็สามารถไปกด subscribe กดกระดิ่งติดตามรอคลิปอื่นๆได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในการเดินทางครั้งถัดไปครับ
Like you can't get enough, you can't get enough of wild nights and high fives, yeah. Mm. High fives, yeah. And wild nights, you can't get enough, you can't get enough.
มาคลัสเตอร์มีเฉพาะใน Sharp